รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ใช้งานในเมืองได้เหมาะที่สุดละก็เลยนำรถทั้งสามรุ่นมาจอดไว้ด้านหลังเอาให้ลูกค้าเลือกกันว่ามีข้อดีข้อด้อยต่างกันอย่างไรบ้างเป็นตัวถังใหม่แล้วก็ให้ระบบเบรก เอ บี เอส มาด้วยซึ่งสองรุ่นนี้จะไม่มี เอ บี เอส มาให้นะครับ วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาเลือกรถที่เหมาะสมกับตัวเรากันเพราะหลายๆท่านสงสัยกันเหลือเกินว่าเวสป้าควรจะซื้อรุ่นไหนดีรุ่นเล็กรุ่นใหญ่และไอ้รุ่นเล็กเนี่ยก็คือเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดนะครับคราวนี้ก็ต้องมาเลือกกันอีกว่าจะเป็นรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ดีนะครับเราก็เลยพารุ่นที่มียอดขายสูงสุดของเวสป้าและก็สูงสุดของทางร้านเรามาให้เลือกกันนั่นคือเวสป้ารุ่น หนึ่งสองห้า ซีซี นะครับก็คือรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี เป็นรุ่นที่ขายดีสุดเพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ใช้งานในเมืองได้เหมาะที่สุดละก็เลยนำรถทั้งสามรุ่นมาจอดไว้ด้านหลังเอาให้ลูกค้าเลือกกันว่ามีข้อดีข้อด้อยต่างกันอย่างไรบ้างนะครับเพราะทั้งสามรุ่นนี้ที่จะนำมาชมกันเนี่ยนะฮะราคาต่างกันหมดเลยนะครับรุ่นแรกไอ้นี้รุ่นดีขาย รุ่นขายดีสุดนะครับเขาเรียกว่ารุ่นเริ่มต้นเลยก็ว่าได้เป็นรุ่น แอล เอ็กซ์ หนึ่งสองห้า นะครับถ้าขึ้นชื่อว่า แอล เอ็กซ์ ไฟต้องกลมนะราคาเนี่ยอยู่ที่ เก้าหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับและยิ่งเป็นโปรโมชั่นช่วงนี้จะมีส่วนลดอีก สองพัน บาทเหลือ เก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง นะครับเป็นเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นะแล้วก็รุ่นถัดมาเอาแบบกว้างๆก่อนรุ่นถัดมาเนี่ยเป็นรุ่น S S นี่ก็คือเป็นไฟเหลี่ยมนะครับใครเป็นแฟนพันธุ์แท้เวสป้าจะจำได้ว่า S ก่อนหน้านี้ย้อนหลังไปเนี่ยไฟเขาจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะแต่พอมันเป็นรุ่นใหม่ปุ๊บไฟหน้าเนี่ยเป็น แอล อี ดี ก็เลยเปลี่ยนโคมใหม่นะฮะให้มันเป็นเหมือนรุ่นพี่ซึ่งไฟหน้ามันก็จะดูสวยงามกว่าดูไม่แข็งเกินไป นะครับก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี เหมือนกัน รุ่น S นะครับจะอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนสองพันเก้าร้อย บาทก็จะเพิ่มขึ้นมาจากรุ่นนี้อีกนิดนึง นะฮะ รุ่นถัดมาก็จะเป็นรุ่น Sprint หนึ่งสองห้า นะครับ Sprint หนึ่งสองห้าก็เป็นเครื่องตัวเดียวกัน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี เหมือนกันคือรถทั้งสามรุ่นเนี่ยใช้เครื่องตัวเดียวกันหมดเลยนะระบบไฟฟ้าเหมือนกันหัวฉีดเหมือนกัน มันสามารถใช้อะไรร่วมกันได้ทั้งหมดเลยนะครับรุ่น Sprint หนึ่งสองห้า i Get เอ บี เอส ตัวนี้นะฮะราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทซึ่งรุ่นนี้ก็จะแตกต่างจากสองรุ่นนี้ตรงที่ว่าหนึ่งมันคนละตัวถังกันเลยนะต้องบอกก่อน อ่าไอตัวสองคันนี้ทั้งรุ่น แอล เอ็กซ์ รุ่น S เนี่ยมันตัวถังเดียวกัน มันหลักหลักๆเลยนะจะต่างกันแค่โคมไฟหน้าซึ่งจะเห็นได้ชัดสุดก็คือเป็นทรงกลมกับทรงเหลี่ยมนะครับอันดับสองก็คือตัวไทเขาเนี่ยตัวดั้งเขาเนี่ยตัวนี้จะยาวมาจนเกือบถึงข้างล่างนะครับส่วนตัวนี้จะมาสุดตรงนี้ซึ่งจริงๆมันใส่สลับกันได้แทบจะทั้งคันเลยนะต่างกันเท่านั้นเองที่ไฟหน้านอกนั้นเหมือนกันหมดนะครับล้อหน้าสิบเอ็ดนิ้วล้อหลังสิบนิ้ว เหมือนกันหมดเลย นะครับแล้วก็มาเป็นที่ตัวนี้ซึ่งรุ่น Sprint นี้นะครับจะค่อนข้างแตกต่างจากสองรุ่นที่แนะนำมาตอนแรกเพราะว่าส่วนรุ่นนี้จะเป็นตัวถังใหม่ นะครับความทันสมัยก็จะเพิ่มขึ้นมาหน่อยแล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยเขาจะมีไฟ daylight นั่นหมายถึงว่าไอตอนที่เราขับรถไปก็จะมีไฟตรงนี้ติดด้วยสามเมตรข้างละสามเมตรเป็นหกเมตรเนี่ยสวยงามอีกแบบ นะครับราคาเข้าเลยอาจจะสูงขึ้นมานิดนึงตรงที่หนึ่งเขาเป็นตัวถังใหม่แล้วก็ให้ระบบเบรก เอ บี เอส มาด้วยซึ่งสองรุ่นนี้จะไม่มี เอ บี เอส มาให้นะครับยังไงก็ลองตัดสินใจดูก็สรุปเลยนะครับว่าถ้าเกิดท่านใช้ชีวิตประจำวันอยู่ในเมืองนะฮะเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นี่บอกเลยว่าเหลือเฟือเวลาเลือกเวสป้าให้เลือกเครื่องยนต์ก่อนเลยเอา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี พอหลังจากนั้นเราก็มาเลือกว่าเราชอบรถทรงไหนไฟกลมไฟเหลี่ยมหรือว่าเป็นตัวถังใหม่ไปเลย นะฮะแล้วหลังจากนั้นเราค่อยมาเลือกสีกัน เราจะได้รถเวสป้าที่มันเหมาะกับเรามากที่สุดยังไงก็สุดท้ายนี้ก็ฝากติดตามนะฮะฝากติดตามทางช่องหน่อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook แล้วก็ ไลน์ แอด อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะเวสป้าอมรพิมพ์เข้าไปเลยเราจะทำสื่อออนไลน์ทุกสื่อเลยนะครับเราก็จะมีสาระความรู้ดีๆอย่างนี้มาเทียบให้ลูกค้าเนี่ยชมกันหรือท่านใดอยากให้เราทำเกี่ยวกับคุยกันเรื่องไหนเนี่ยก็แจ้งเข้ามาแล้วเดี๋ยวเราจะทำรีวิวทำคลิปให้ดูนะครับยังไงก็ฝากติดตามหน่อยนะครับขอบคุณครับผม
Purchase your tracks today.